จริงจากใจจริงขอบคุณมาก
วันแรกของการกลับมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการ
กาแฟไม่มีไปทางไหนคืออะไรคะ แอบไปดูโปรไฟล์มาดาราจริงๆด้วยจริงปะเนี่ย
จังหวัดติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เหรอ แอบไปดูโปรไฟล์ไปแล้วเหรอเฮ้ย
รองนายกก็ลงพื้นที่สี่จังหวัดลุ่มเจ้าพระยานะครับก่อนที่พรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่ขอนแก่นและอุบลราชธานี
เฮ้ยทำไมแอบดูอ่ะ
คุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยตอนนี้ไปที่อุบลราชธานีนะครับไปรอท่านนายกเดินทางลงพื้นที่ที่นั่นนะครับมีรายงานสดเข้ามาครับ
อุ้ยตายแล้วให้โอ้หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนให้ของขวัญเยอะเกินไปแล้วขอบคุณค่ะทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนพอแล้วพอแล้ว
คุณฐปณีย์ครับ
ขอบคุณที่ไลฟ์ตลอดการเดินทาง
คะที่จังหวัดอุบลราชธานีก็
<laughs> เพิ่งถึงบ้านก่อนแล้วคะโอ้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
มีฝนตกอยู่นะคะ และวันนี้ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเครื่องมาจากกรุงเทพก็เกือบไม่ได้มานะคะเพราะว่า
ยังเก็บของสะสมเกิร์ลเจนเก็บอุ้ยฝนฝนคิ้วฝนคิ้วหยุดก่อนลูกฝนคิ้วให้เยอะไปแล้วฝนคิ้ว
ฝนตกหนัก แต่ว่าเรามาที่นี่เพราะว่าวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็จะมาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ฝนคิ้วหยุดฝนคิ้วมันจะถึงร้อยแล้วพอก่อนลูก เวลาให้อย่างนี้มันแพงไหมคะเชียร์อยากรู้อะ
เป็นครั้งแรกของการกลับมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งที่อุบลราชธานีก็
เฮ้ยเกินร้อยแล้วพอก่อน จริงๆอยากรู้จริงๆใครใครมีความรู้บอกเชียร์หน่อยค่ะเชียร์ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรใน TikTok เท่าไหร่เลย
ฝนตก นะคะและคืนนี้ทำให้ น้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่
เวลาให้อย่างนี้มันแพงไหมคะอันเนี่ยหมาเหมือเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้
ราบนี้นะคะเมื่อสักครู่น้ำก็ขึ้นมาเกือบสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็ตอนจุดนี้ก็ยังคงมี
บอสวีนัท
ผู้ประสบภัยนะคะที่ต้องมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงอยู่ริมถนนก็ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ยังมีน้ำท่วมต่อเนื่องยังีมีความเดือดร้อนอยู่มากถึง
ใช่ฉันเอง ไม่แพงใช่ไหม เอาด
สิบเจ็ด อำเภอเลยนะคะแล้วก็ในการประชุมร่วมกับผู้ราชการจังหวัดนะคะ
ๆ ไม่แพงจริง ๆนะ
ทุกจังหวัดนะคะที่กระทรวงมหาดไทยของการเข้าทำงานวันแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้นะคะ
โอ้ยโอเคถ้าไม่แพงก็โอเค ถ้าไม่แพงก็โอเค
ก็ทางผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการรายงาน
แต่ว่าก็กลัวว่าแบบเออเดี๋ยวให้แพงแล้วมันจะเสียดายตังค์ไง
สถานการณ์น้ำท่วมนะคะของอุบลราชธานีซึ่งยังมีน้ำท่วมใน สิบเจ็ดอำเภอ
คือถ้าเอาอย่างนี้ค่ะถ้าใครอยากจะให้อะไรแบบดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
สามหมู่บ้านนะคะ เจ็ดพันครัวเรือนกว่าสองหมื่นคนนะคะผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็รายงานเรื่องนี้ต่อพลเอกประวิตร
เล็กๆเล็กๆ ก็พอโอเคนะแต่ว่าถ้าแบบเออมันเริ่มเสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะคะแต่ว่าอยากให้เอา
ประชุมร่วมกับพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านวิดีโอคอนเฟอ
เงินไปซื้ออะไรแบบ
ตอง
เรนซ์กับผู้ราชการ
ให้ให้ให้
ทำอะไร
จังหวัดทั่วประเทศ
ให้ตัวเองมากกว่าเนาะ
ซึ่งก็เป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะพลเอกประยุทธ์ได้ขอบคุณทุกจังหวัดที่ช่วยเหลือประชาชน
โอ๊ต มันแอบไปกินขี้อีกแล้ว
โอเคโอเคถ้างั้นก็สบายใจขึ้นมานิดนึง
ในช่วงที่ตนเองได้หยุดปฏิบัติหน้าที่และขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่รักษาราชการแทน
จัดการมันเลย หืม หืม
ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ทำอะไร
วันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาติดตามสถานการณ์
หืมทำอะไร ข้าวดีๆมีให้กินนะ
อยากลองกินกาแฟเก็บเงินปลายทาง
ที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุบลราชธานีมีการกำชับภายในห้องประชุมนะคะว่าไม่ต้อง
น่าจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าเป็นอันนี้
ทำป้ายต้อนรับเพราะไม่ใช่คนเรื่องมากและก็ต้องการลงพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนในทุกพื้นที่ตั้งแต่โดยดี
น่าจะไม่มีนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะมีทางไหนเก็บเงินปลายทางบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน
และขณะเดียวกันก็ขอให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานไปตามแผนการจัดการน้ำท่วม
อืม
ซึ่งยังมีฝนตกในหลายพื้นที่ระยะต่อไปก็ต้อง
อาจจะต้องลองไปสั่งในโอช้อปปิ้งดูอะค่ะ
เหนือภาคกลางและ
เพราะว่าถ้าโอช้อปปิ้งน่าจะมีเก็บเงินปลายทาง
มากที่สุด
เพราะว่า
ปริมาณฝนมาก
โอช้อปปิ้งเรามีขายกาแฟ จริง ๆ ของ True Shopping ก็มีขายกาแฟนะคะ
นี้นายสุชาติสุทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
อันนั้นน่าจะมีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ไม่ได้เข้าร่วมประชุมวันนี้เนื่องจากติดภารกิจจึงมอบหมายให้
น่าจะมีแต่ว่าแพ็คมันจะใหญ่หน่อย มันอาจจะเป็นเซ็ตละแบบ
พิภพ กมลเวช
เก้าเก้าเก้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะได้หลายกล่องหลายหลายหลายไอ้นี่หน่อยอะหลายชิ้น
ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนกำลังพลทหารในการช่วยบรรจุกระสอบทรายกว่า
อืม
สองจุดห้า ล้านใบตามที่กรุงเทพมหานครร้องขอแล้วก็
รีวิวพี่ออร์แกนนะคะโอ้พี่สาวที่น่ารักเชียร์คิดถึงพี่ออร์แกนมากเลย
ร่วมกันประสานงานกับกรมชลประทานในการระบายน้ำ
แล้วก็
และจุดสำคัญก็การน้ำท่วมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วย
เป็นเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานมากนะคะ
ก็มีการคาดการณ์ล่วงหน้า
แล้วก็เป็นคนที่ล้วงความลับคนเก่งนะ
หากว่า
ล้วงความลับคนเก่งนะ
ต้องโทษนะครับที่จะเข้ามาอะไรทำนองนี้นะ
ใน Shopee ก็มีปลายทางเหรอคะ โอเค โอเค
จากพื้นที่ได้อย่างไร ลดการความเสีย
อ่ะอยากให้รีวิวใครอีกคะ
นะครับ
จะอาจจะขอคนที่รู้จักหน่อยแล้วกันนะไปอาบน้ำก่อน
เตรียมมาตรการเรื่องของความต่างๆในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันก็ฝากขอบคุณ
บ๊ายบาย อ๋อเป็นเดฟด้วยเหรอคะ บ๊ายบาย
ไปยังเจ้าที่หน้างานทั้งหมดนี่แหละครับคือประเทศไทยของเรา
กินคอลลาเจนมาครบปีโอขอบคุณค่ะ
ส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ ให้ขวัญและกำลังใจซึ่งกันและ
อยากเห็นของสะสม จริงๆจะอยู่อีกบ้านหนึ่งมากกว่า
สำหรับการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังจากได้กลับมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็
บ้านนี้มีแค่บางอย่างค่ะ บ้านนี้จะมีเสื้อที่เป็นเสื้อที่ซื้อที่ไอเนี่ยสปาโออะ
หยุดไปกว่าหนึ่งเดือนนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบคำถามทั้งกรณีอนาคตทางการเมืองที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่อีกกว่าสองปี
ที่ ที่เป็นเสื้อสาวๆเก้าคนนะคะแล้วเชียร์เก็บป้ายเก็บทุกอย่างไว้
ว่าอนาคตคืออนาคตรวมถึงจะมีการปรับรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งว่าประยุทธ์นั้นวันนี้นายประยุทธ์ย้ำเกี่ยวกับ
แล้วไอ้ตรงป้ายอะมันจะมีเข็มกลัดใช่ไหมคะ มันขึ้นสนิมอะค่ะแล้วมันเลอะเสื้อเชียร์ปวดใจมากเลยอะ
รัฐบาล
ที่ผ่านมาก็รู้ว่าหลายๆคนก็ให้กำลังใจผมอยู่แล้วนะขอบคุณมากๆเลยอย่าเป็นภาระเลยแล้วกัน
เอ่อ พี่บีไหนคะบีน้ำทิพย์เหรอคะ
ยังไงถ้าอะไรที่ผมทำหน้าที่อยู่ผมจะทำให้
โหพี่บีเชียร์ไม่เคยร่วมงานด้วยเลยอะแบบจริงจังอะอาจจะแค่เคยเจอผ่านๆเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ สวยมาก
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีวันแรกหลังรักษาการนายกรัฐมนตรี
พี่คริสเหรอคะพี่คริส พี่คริสนี่ตอนเล่นละครด้วยสนุกมากเลย คือเป็นคนที่
ก็คิดจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาถึงสี่จังหวัด
คือถ้าการที่เล่นละครด้วยแล้วสนุกมากเนี่ยมันมันความหมายคือเล่นเป็นธรรมชาติอะค่ะไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไร
ทั้งที่จังหวัดชัยนาท
คือมันสามารถรับส่งมันได้เลยก็คือมืออาชีพอะเก่งมาก
สิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยา หลังจากเขื่อนเจ้าพระยาต้องระบายน้ำ
วิซีทานยังไงเหรอคะ วิซีกรอกปากนุ้ยสุจิรา
ที่ริมน้ำ ได้รับผลกระทบ
อือหื อ
ในหลายจุดนะซึ่งพลเอกประวิตรก็
แม่
ทำไม
ยืนยันว่าสถานการณ์ไม่เหมือนปีสองพันห้าร้อย
ใจตรงกันแล้วเมื่อกี้ไง
อยากให้รีวิวนุ้ยสุจิราเหรอ
โดยที่ผ่านมาได้ทำการผลักดันน้ำ
ไม่สุดจริง
โอ้โห
ในเดือนตุลาคมแล้วตามแผนการบริหารจัดการน้ำค่ะ
ที่สุดละคนเนี้ยที่สุดละ
ส่วนที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่เขื่อน
ที่สุดละ คือไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดอะ
เจ้าพระยาพังจนน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างหนักรองนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซมให้แล้วเสร็จ
โอ้โห รีวิวนุ้ยสุจิรา คนเดียวในโลกอะ
กระทบกับประชาชน
คนเดียวในโลก
รวมถึงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบ
น่ารัก
คนเดียวในโลกเลย
ภัยได้รับรวดเร็ว
เป็นคนแรกๆเลยนะ ในสมัยที่แบบเชียร์แบบ เอ่อ ตอนนั้นยังไม่ยังยังยังไม่ได้แบบตกปากรับคำเป็นแฟนเนาะ กำลังอยู่ในช่วงคุยศึกษากันอยู่ มีไลน์เว้ย มีไลน์ มีไลน์แบบอ่ะสมมตินี่เป็นมือถืออะมีไลน์ เรากินข้าวกันอยู่รวมๆบนโต๊ะเงี้ย เราก็อ่ะเวลาเรากินข้าวเราก็ไม่ค่อยจะอยากส่งเสียงโทรศัพท์เนี่ยวางมือถือไว้ พอมันมีไลน์ตึ้งขึ้นมา นุ้ยสุจิราเว้ย สมมติมือถืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม วิธีการตักข้าวนุ้ยสุจิราคือข้าวอยู่ตรงนี้นะ แต่นุ้ยตักเนี้ย
ไม่ท่วมแน่นอน
พลเอกประวิตรเปิดเผยว่ากรมชลประทานยังควบคุมปริมาณน้ำอยู่ในระดับ
นุ้ยสุจิรา แล้วมีคนบอกเยอะมากว่าเชียร์นี่เหมือนเป็นเป็น
ต่อวินาทีรองรับได้ราว
ดี เอ็นเอ
สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เชื้อนุ้ยสุจิราค่ะ ความงกเอ่ยความแบบ
พร้อมที่จะ
เป็นนางงามที่
ในการ
ห้าวหาญเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วย
คล้ายๆกัน
โดยในวันนี้นะคะ
เฮ้ย ทำไมมีคนทำไมมันขึ้นว่าให้เชิญนุ้ยสุจิรามาไลฟ์อ่ะ
นะคะยัง
พี่นุ้ยมาเหรอ
เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำจริง
ส่วนราชการ ทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ยังว่าปีนี้น้ำมากใกล้เคียงปีห้าสี่แต่ว่าก็ยังบริหารจัดการไม่ท่วมหนักนะคะ
ตายละ
สำหรับการลงพื้นที่ของ
ชิบหาย มาพี่นุ้ยมา
มาจริงเหรอ
ไอ้
ยังไม่นอนอีกเหรอ
การกระทรวง
แม่ ที่เมาแม่อยู่
เมาเผาขนเลยอย่างเงี้ย
กระโดดหยองเลยกระโดดหยองเลยเฮ้ยนุ้ยสุจิรามาเว้ย
สสชัยนาทพรรคพลังประชารัฐ
แม่ทำอะไรแม่ไลฟ์กันเปล่าแม่
ประวิตรนะคะ
เฮ้ยแม่มาจริงว่ะ ใครมาหลอกให้ใครมาหลอกให้รีวิวนุ้ยสุจิราเนี่ย
วันนี้ก็ทำงาน
แม่ส่งใครมาเนี่ย
ประชุมร่วมกับพลเอกอนุพงศ์ส่วนพลเอกประวิตรแม้ว่าจะแยกเดี่ยวแต่ก็มีรัฐมนตรี
ตายห่านะ แม่มาโอ้แล้ว
พรรครวมถึง
รีวิวดาราเป็นสิบคน
ในทุกจุดนะคะ
มาเจอตรงนุ้ยสุจิรา น่ากลัวมากน่ากลัวมากหูของเขาแรงทุกคนเห็นไหม
ช่วงเก้า
เจ้าที่อะแรง ใครทำอะไรได้นะทำอะไรนุ้ยสุจิราไม่ได้นะ
ดาวติ๊กต็อก
นี่นุ้ยสุจิรานะทุกคนก่อนที่เราจะเชิญเขาขึ้นมาไลฟ์นะ วันก่อนนะเขาเรียกเขาเรียกพี่บอยถกลเกียรติว่าพ่อใช่ป่ะเขาเรียกว่าพ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้แต่อีกวันหนึ่งเขาไปเวิร์กพอยท์ทุกคน
วารินชำราบ
เออคิดทุกคนคิดดูดิ
ตอนนี้
เนี่ยเห็นไหม
นะคะแล้วก็ยังคงมีน้ำ
เข้าใจยังทำไมนุ้ยสุจิราถึงมีงานในวงการมาอย่างยาวนานไม่เคยหายไปจากหน้าจอทุกคนเข้าใจยัง
นอกจากที่
เมาส์ก่อนขึ้นเหรอ
โอ้โห
อุบลราชธานีที่คุณ
เฮ้ยของแรงมากพูดปุ๊บมาปั๊บงงเลยอะ
แม่เขาของแรงอยู่แล้วป่ะ
ก็จะไปที่นั่น
งงเลยอะ
แม่เขาตัวบวกอยู่แล้วคนนี้
วิกฤต
ไม่รู้
แม่ทำไรแม่ว่างเปล่า
และก็ได้รับ
แม่ว่างป่ะแม่ว่างแต่เชียร์ไม่ว่างอะ
จะต้องระบายน้ำลงแม่น้ำพองในระดับสูงสุดของ
ขำมาก
ห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ไปดูไหมใครโสดอ๋อ
ผู้ช่วยผู้อำนวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าวันอีกวันหนึ่งอ่ะมีงานของของของช่องวันแต่แม่เขาไม่มานะทุกคนเขาไปเวิร์กพอยต์
กักเก็บ สองพันห้าร้อยสิบห้า
แต่เขาเรียกคุณบอยถกลเกียรติว่าพ่อเฮ้ยน้องกล่องอย่า
ได้เพียง สองพันห้า
โหร้ายมากเลยอะ
สี่ล้านลูกบาศก์เมตรเท่ากับตอนนี้มีน้ำ
แม่ขึ้นเปล่า
ร้อยสามเปอร์เซ็นต์
ไม่หมายถึงไม่ใช่ขึ้นไลฟ์นะอารมณ์มาขึ้นเปล่าแม่
คณะกรรมการลุ่มน้ำชีเห็นว่าถ้าน้ำในเขื่อนสูงเกินความจุอ่าง
เฮ้ยฉันก็งงเว้ยอยู่ดีๆ TikTok มันเด้งขึ้นมาว่า เชิญนุ้ยสุจิรามาไลฟ์อย่างเงี้ย
และถ้ายังมีน้ำไหลเข้าสะสมอีก ก็จะระบาย
โอ้โห
วันละสาม
สุดปังเลย
จนถึง
ของแรงมากว่ะ
ตามศักยภาพ
แรงจริง
จริง
น้ำก็คือห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพราะว่าขณะนี้
โห
มีน้ำ
โหเหงื่อออกเลยอะ
ไหลออก
เหงื่อออกเลยอะ
ในอ่างประมาณวันละหนึ่งร้อยล้านลูก บาศก์เมตรนะครับ ซึ่งก็จำเป็นต้องระบายน้ำออกให้สอดคล้องกับปริมาณ
สุดยอดเลย หยอกหยอกนะทุกคนเรื่องเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังหยอกหยอกแกล้งแม่เขาเฉย
ต้นน้ำของลำน้ำ
ความจริงอะ
ๆฮะ
ชี
ความจริงอะ
ความจริงเล่าไปหมดแล้ว
ที่ขอนแก่นตอนนี้ เทศบาลเมืองชัยภูมิระดับน้ำเริ่มลด
โอ้แม่ปังมากเลยอะ เจ๋งโอ้โห
แต่ว่ายังไม่ถึงระดับที่จะสัญจรได้ตามปกติ
ฆ่าไม่ตาย ใครตายนุ้ยสุจิราไม่ตาย
โดยเฉพาะเส้นทางสัญจร เข้าโรงพยาบาลชัยภูมิซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำจะต้องอาศัยสะพานไม้ที่สร้างขึ้นชั่วคราวเพื่อให้ผู้ป่วยลงได้ใช้สำหรับ
บอกตรงนี้ เจ๋ง ปัง แม่ไปแล้วมั้ง เออแม่ไปละ
โรงพยาบาลนะครับ
ไปเหอะปล่อยแม่เขาไปนอน
แม่ไปดูลูกนอน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้า
เออแม่ไปดูลูกแล้ว
พลาดนะครับมาดูปัญหาที่ยืดเยื้อมาสามสิบปีและสำเร็จในวันนี้ ก็คือบริเวณที่พิพาทระหว่างเอกชนกับรัฐที่ถลาง
ปังมากเลยอ่ะ โห ไม่เคยพูดถึงใครแล้วดีดนิ้วโป๊ะเหมือนให้คิวละครมาอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
นี้ โครงสร้าง ชุดสุดท้ายออกได้สำเร็จ
สุดมากเลยอ่ะ
สนับสนุนโดย
เออ
ค่ะทวิน
พอเลยดีกว่าไม่เอาละ รีวิวพี่แท่งหน่อยโอ้โหนี่ ต่อจากนุ้ยสุจิราเลย ดิฉันนะ เคยโอเคแม่กล่อมลูกไปแม่กล่อมลูกดิฉันนะเคยเห็นใจเว้ยทุกคนเห็นใจแบบเออป่าแท่งอะไรเงี้ยดูเรียบร้อยเนี่ยโดนนุ้ยสุจิรากลั่นแกล้งข่มเหงอะไรอย่างเงี้ย แต่วันล่าสุด พอไม่มีคุณนุ้ยสุจิราประกบข้าง ป่าแท่งนี่คือแบบ ไม่มีใครเอาเขาลงนะ
เอาลาเต้เย็นแก้ว
มีแค่ลิฟท์ที่เอาเขาลงกับนุ้ยสุจิราแค่สองอย่างเท่านั้น เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมนุ้ยสุจิราจะต้องออกตัวแบบนั้น
ไม่เกินความหวาน
ไม่ฟังใครเลยด้วย
ห้าสี่สาม
ถ้าป่าแท่งมาอีกนี่คือเลิกไลฟ์แล้วนะ จริงไม่ฟังใครเลย
งั้นเอาระดับสอง
นับรายการจะถ่ายนับห้ายังไม่ฟังยังไม่หยุดเลย นะคะ นี่คือป่าแท่ง คือ ดิฉันก็ตอนแรกก็เกรงใจเออไม่กล้าขัดจังหวะอะไรคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเขามากมันเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยนึกออกไหม แต่ถ้ารู้อย่างเงี้ยจะคุยกับคุณนุ้ยสุจิราก่อนเอาข้อมูลก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหน
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัยเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่
พอพูดปั๊บโฆษณามา
แต่พอพูดปั๊บป่าแท่งมาในโฆษณาจ้ะ
สูตรเพื่อวัยห้าสิบปีขึ้นไป
เซ็นทรัม
พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ทำงานตามปกติของหัวใจ
<laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปนอนดีกว่าแม่แม่ไปกล่อมลูกเลยเดี๋ยวจะลงละเพราะว่า เอ่อแบตจะหมดแล้ว เฮ้ยรีวิวพี่ปามี่เหรอ รักอะรักพี่มี่มากรักพี่มี่ตลอดกาล
นักนัก นักร้องในดวงใจ
นักร้องในดวงใจตลอดกาลและตลอดไป ตั้งแต่เด็กๆหนึ่งเดียวในใจ ยกเว้นเกิร์ลเจนนะคือเอาแบบฝั่งไทยนะ นี่คือหนึ่งเดียวในใจที่แบบ ปลื้มมากๆปลื้มสุดๆรักตลอดมาและตลอดไป เดี๋ยวไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมา <laughs> ไม่เอาละไม่กล้ารีวิวใครแล้วเนี่ย เดี๋ยวแบบครบเด้งมาตกใจหมด บ๊ายบายนะคะทุกคน Good night นะคะ Thank you ที่มาดูกันนะคะ Thank you for coming here to um, watch me. Thanks for all support. ขอบคุณนะคะทุกคน Thank you ค่ะ บ๊ายบาย See you next life. บ๊ายบาย ไม่ใช่ไม่ใช่ next life แบบชีวิตหน้านะ next life เนี่ย